สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศนะครับ ข่าวด่วนมาแรงครับกฎเหล็กมาแล้วกฎเหล็กมาแล้ว สำหรับหมอลำเรื่องต่อกลอนของภาคอีสานนะฮะ มื้อนี้ทุกคณะครับหมอลำเรื่องต่อกลอนทุกคณะทั่วภาคอีสาน ไปประชุมกันอยู่ที่มข ก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ มื้อนี้กฎเหล็กออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เอาบ่แน่ใจจริงจะไปเปลี่ยนเรื่องหมอลำได้ขายหน้าคักเดียว <laughs> นะครับต้องมักอีหลีได้คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปเลยอันนั้น อันนั้นรุ่งโรจน์อีหลีปังนะฮะกันคืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปเลย อันบ่แน่ใจจะไปนะฮะ กระทั่งบอสโจนะครับเราก็ได้โพสต์ลงเพจเล่ามื้อนี้เนาะพี่น้อง ว่าจังไดเดี๋ยวสิมาอ่านสู่ฟังพี่น้อง มติที่ประชุมชัดเจนนะฮะของ ภาคีเครือข่ายหมอลำเรื่อง ประเด็นหลักๆมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อยกมือพร้อมกันเบิดเลยพี่น้องเป็นหนึ่งเดียวเลย นะฮะ ก็คือ ทุกคณะหัวหน้าทุกคณะยกมือพร้อมกันเลย เพิ่นมีกฎอยู่ว่า ไม่รับศิลปินที่ติดสัญญา และศิลปินที่ฉีกสัญญา ต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาสองล้านบาท มี สิบ่ได้ขายเงี้ยนขายสั้น ภายในหนึ่งปีหลังจากฉีกสัญญาต้นสังกัด วงอื่นไม่สามารถรับ ท่านนั้นขึ้นเวทีได้ เป็นไรพี่น้อง ถ้าผู้ใดฉีกสัญญาเนี่ย วงอื่นบ่สามารถสิรับขึ้นมาได้ทันทีต้องไปพักหนึ่งฤดูกาล ส่งบ่มนิสัยอยู่หนึ่งฤดูกาล นะฮะเทอมหนึ่ง กับปีหนึ่งแหละพี่น้องไป จังที่สามารถเอาขึ้นวงอื่นได้วงอื่นจังที่สามารถรับได้นะครับ แล้วก็กฎเหล็กที่เข้มแข็งหมอลำทุกคณะต้องพึงปฏิบัติ ไปพร้อมๆกันโดยมีผลบังคับใช้เริ่มตั้งแต่สองกรกฎาคมนี้ หกเจ็ดนี้เป็นต้นไป ก็คือเริ่มตั้งแต่นี้แหละพี่น้องไปเลยอาลาเลย นะฮะเป็นกฎเหล็กนะฮะ ต่อไปลูกหลานสิไปเป็นหมอลำนี่ต้อง ต้องต้องพิจารณาตัวเองให้ดีเด้พี่น้องมันคิดว่าอยากไปก็ไป ไปแล้วมีปัญหา ไปแล้วอยากอยากออกอยากมาอยากลง มันบ่ได้คือเก่าแล้วบัดนี้เพิ่นมีกฎเหล็กออกมาแล้ว ก็สิเว้าให้ฟังง่ายๆนะฮะก็คือบ่เซ็นสัญญาก็ได้เด้พี่น้อง ไม่เซ็นสัญญาก็ได้ อยู่ได้ แต่ทางวงจะไม่สนับสนุนคุณเท่าไหร่หนึ่งบ่บ่ได้เฮ็ดโชว์ให้แน่สองบ่พาไปอัดแผ่นบ่บ่บ่ค่อยได้สนับสนุนปานใดนะคันคันบ่มีสัญญาเนาะก็ถือว่าอยู่ไปเรื่อยๆซื่อๆจังซี่แต่ว่าบัดนี้คันบ่เฮ็ดสัญญานี่ออกได้บ่ออกบ่ได้คือเก่าเจ้าต้องอยู่ให้ครบเทอมหนึ่งเจ้าต้องอยู่ครบฤดูกาลหนึ่งนะเจ้าจึงสิออกได้แม้นบ่เซ็นสัญญาก็ได้นะครับคันคันเจ้าออกกลางฤดูกาลที่บ่ได้เซ็นสัญญาเลยครับก็ไปขึ้นวงอื่นบ่ได้ก็ต้องได้พักหนึ่งฤดูกาลคือเก่าจึงสิไปขึ้นวงอื่นได้นะแต่ว่าบ่มีการปรับใหม่กันนะครับอันนี้แต่ว่าคันผู้ใดเซ็นสัญญาห้าปีจังซี่เนาะเซ็นสัญญาห้าปีแล้วอยู่มาได้สองปีจังซี่โอ้ยอยากออกอยากลงเด้ว่าซั่นอืมอันนี้มันสิเข้าข่ายเลยเด้อบัดนะฮะคือคันสิลงปั๊บนี่แหละหนึ่งละสองล้านละสองต้องพักหนึ่งฤดูกาลจังสิไปขึ้นวงอื่นได้เสียจังไดบัดนี่ต้องคุยกับหัวหน้าวงเพิ่นเอาอาจสิต่อรองกันอาจสิจังไดก็อันนั้นคุยกันเอานะฮะเรื่องนั้นแต่ว่ากฎเพิ่นออกมาจังซี่เนาะพี่น้องแต่ว่าที่แน่ๆคือแม่นฉีกสัญญาก็ต้องได้หยุดพักหนึ่งฤดูกาลจึงจะไปขึ้นวงอื่นได้นะครับทางบอสโจเราก็ได้โพสต์อีกเด้พี่น้องแล้วว่าหมดสมัยกับคำว่าเต้นกินรำกินก้าวสู่ซอฟต์พาวเวอร์แล้วว่าอืมแล้วว่าเบิดยุคเบิดสมัยแล้วมันบ่สมัยเก่าเลยเด้คันไทบ้านเฮาโอ้ยอย่าไปมักมันซอยบักอันนั้นน่ะมันเหี้ยนั่นน่ะมันเต้นกินลำกินเพิ่นว่าไปซะดิอืมมาแล้วแปะเปียดน่ะนะมันเต้นกินลำกินสมัยตะกี้บ่ค่อยเป็นหลักเป็นแรงเนาะไปนอนไปเรื่อยๆนะน้ำวัดน้ำว่าเนาะอันนั้นมันสมัยเก่าบ่ค่อยได้หยังดอกนั่นส่วนมากได้เขามากินซอฟต์พาวเวอร์แม่นหยังพี่น้องซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ก็ง่ายๆก็คือการดึงดูดมีพลังงานดึงดูดให้ประชาชนหรือคนมาเบิ่งศิลปินนี่แบบเฮาบ่ได้ไปจ้างเพิ่นมาบ่ได้ไปบังคับขู่เข็ญเพิ่นมาเพิ่นมาเองจังซี่นะเอิ้นซอฟต์พาวเวอร์คือมีพลังงานดึงดูดคืออีหลาน้อยนะ คืออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่แม่นั่นล่ะเขาเอิ้นซอฟต์พาวเวอร์อุ๋งอิ๋งนี่เอิ้นได้เด้นี่อุ๋งอิ๋งซอฟต์พาวเวอร์ได้เด้นี่นะฮะเรามีพลังงานดึงดูดคนได้นะฮะมาบักมือมาเลยมหาชนก็เอิ้น ซอฟต์พาวเวอร์นะ เอาท้ายนี่สิมาเว้าเรื่องนึงอีกคาถาอุ๋งอิ๋งศักดิ์สิทธิ์แล้ว พ่อใหญ่กานต์ชัยเป็นคนท่องเองงั้นเนี่ย <laughs> คุณพีทเนาะ คุณพีทอัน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 ท่องข้อมือแล้วหลุดหายหาใช้ก็บ่พอเอาฮอดเครื่องตรวจจับ มาตรวจก็บ่ฮ้องจักเทื่อ ฮ้องยามใดก็มีแต่ตะปูกับเหล็ก <laughs> ท่องหาบ่เห็นนะฮะ <coughs> อ๋อมแอมก็หาซอยพ่อใหญ่กานต์ชัยก็หาซอย หาเบิดซุหม่อง จังได๋ก็บ่เห็นพ่อใหญ่กานต์ชัยเลยท่องเลยอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง ซอยพ่อแน่พ่อหาท่องอันของคุณพีทให้พ่อแน่มื้อนี้ว่าซั่น พี่น้องเอ้ยบ่ทันได้พอสิบนาที บ่ทันได้พอห้านาที พุ่นปอมแปมห้องไว้ๆอยู่พุ่นพอแล้วพอแล้วว่าซั่นโอ้ย เอา มาเบิ่งคลิปจังหน่อยครับเชิญครับ
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งสาธุสาธุขอให้เห็นเด้อสาธุสาธุ โอ้อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง ขอให้เห็นเหรอเนาะเลยนะ
นี่แหละไปยืนตรงนั้นแหละ
เออเจอแล้วเอ้ยอุ๋งอิ๋ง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 เอ้ยขนลุก
งก ตัดพ้อบักหลาย
ขนลุกเลยดู
ขนลุกอ่ะ
เจ้ามาลำปั๊มป้าไปทั่วทิพย์ทั่วแดน
ป๊า ด พี่น้องป๊าดคุณพีท
นี่
ดูสิ
อุ้ยขนลุก
ขนลุกอ่ะ ป๊าด
ท่องคาถาอุ๋งอิงแป๊บเดียวให้เจอ
ป๊า ด
ใครเจอใครเจอ
เอา เนี่ย
อย่ามาอย่ามา
อุ้ยเจอตรงไหนอุ้ย
คอยคอยกระท่อง คอยกระท่องเมื่อกี้โอ้
ขอบคุณนะ
ป๊าดคนหัวขนลุกว่าป่า เอา
โอ้
โอ้มึงเนี่ยนี่ขนคิงลุกเลยอ่ะ
ดู เมื่อกี้ยังพูดอยู่กับ
คอยท่องเมื่อกี้โอ้โอ้อุงอิงอุงอิง
แบบว่า อุ๋งอิงอิงอิงเลยลูกให้เจอหน่อยลูก
ป๊าด
อุ้ยใจดี
เป็นจังไดพี่น้อง บารมีอีหล่าสูงคักบ่บัดนี้ นี่ล่ะ คนผู้อื่นเขาเจ้าก็ท่องจังซี่ล่ะเห็นบ่ผมคือกันท่องผมสำเร็จมา สามสี่ อย่างแล้วกับอีหล่านี่ ผมเชื่อ พันเปอร์เซ็นต์ ก็ยังว่าคาถาอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ เชื่ออีหลีว่านั่นไปผู้ใดบ่เชื่อก็อย่าลบหลู่ก็สร้างเพิ่นแต่ผมเชื่อ นะฮะเชื่ออีหลีคาถาอีหล่านี่ บารมีสูงอีหลีอีหล่านี่ เป็นคนมีบุญกับสัตว์มาเกิดพี่น้องเอ้ย นะฮะ เอาคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนเดินทางมาใช้กับปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับสวัสดีครับ